สวัสดีครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์นะครับเราพาท่านผู้ชมมาอยู่ที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะฮะยังอยู่ที่พะเยาอยู่ใกล้ๆตัวอำเภอเลยนะครับก็นี่คือไม้ฮวงหัวลี่นะครับไม้ที่แพงที่สุดในตลาดจีนนะฮะแล้วก็ถือว่าเป็นไม้ที่เป็นไม้เศรษฐกิจนะครับสำคัญของเกษตรกรในประเทศไทยตอนนี้ปลูก เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดเนี่ยไม่มีจังหวัดไหนไม่ปลูกนะครับวันนี้หงมู่ไทยแลนด์ยินดีมากนะครับที่เราได้มาติดตามการเจริญเติบโตนะครับติดตามเกษตรกรลูกค้าที่เราส่งเสริมให้ปลูก อันนี้ปลูกมานานหรือยังครับ
ยังบ่ถึงปี
อันนี้ยังไม่ยังไม่ถึงปีเลย
ยังครับ ครับ
นะยังไม่ถึงปีตอนที่ปลูกเนี่ยสูงประมาณเท่าไหร่ครับโตประมาณเท่าไหร่
สามสิบเซน
ประมาณสามสิบเซนได้นะ
ครับ
รุ่นรุ่นนี้นะสามสิบเซน
ครับ
แล้วก็อัตราการรอดเยอะไหมฮะ
เยอะครับ หลอดเยอะครับ
มีมีตายบ้างไหม
ตายบ้างเล็กน้อยครับ
มี นิดนิดหน่อยไม่ไม่ค่อยตายเนาะอันนี้คือเกษตรกรสองท่านเลยใช่ไหมฮะ
นิดหน่อยครับ ครับ
มีคนละสวนเลย
ครับ
อันนี้ปลูกคุณลุงปลูกไปเท่าไหร่ครับกี่ต้น
ปลูก ร้อยห้าสิบต้นครับ
ร้อยห้าสิบต้นนะครับคุณพี่ปลูกกี่ต้นฮะ
ครับ
ห้าสิบต้น
ห้าสิบต้น
ครับ
ห้าสิบต้นกับร้อยห้าสิบต้นก็ประมาณสองร้อยต้นแต่ไม่ใช่เล็กๆนะครับท่านผู้ชมไม่ใช่เล็กๆน้อยๆนะ ที่เราพาท่านผู้ชมไปดูที่ประเทศเวียดนามนะครับไม้ต้นเดียวนี่มูลค่าสองล้านบาทก็คือปลูกมาประมาณสิบแปดปีสิบแปดปีก็อบนะฮะคนอบประมาณเนี้ยต้นนั้นสองล้านบาทเพราะฉะนั้นร้อยสองร้อยต้นเนี่ยเป็นเงินมหาศาลนะถ้าสมมุติว่าท่านปลูกไปสิบปีผ่านไปเนี่ยมันสามารถที่จะขุดขายได้แล้วก็เป็นเงินออมก้อนโตให้กับเกษตรกรตอนนี้ทำอาชีพอะไรอยู่ครับผม
ทำนาครับนา
ทำนาเนาะส่วนใหญ่จะทำนานะครับทำนาแล้วก็อาจจะปลูกต้นไม้ปลูก
ครับ
มีสวนสักไหมฮะ
มีครับมีกับสวนพยุงครับ
มีสวนพยุงเลยนะสวนสักไม่เอานะครับเอาสวนพยุงเลย
ครับ ครับไม่เอาครับ
<laughs> สวนสักนี่จริงๆแล้วนะครับคือผมเนี่ยก็อยู่จังหวัดน่านมาสวนสักนี่เราปลูกถ้าเป็นทับตายนะครับยี่สิบห้าปีผ่านไปต้นละประมาณ สี่ห้าร้อย บาทต้นละ สี่ห้าร้อย บาทเขาเหมานะฮะเหมาสวนเนี่ยคือถูกมากท่านผู้ชมกว่าที่เราจะปลูกมาได้ยี่สิบห้าปีมันนานมากนะครับ และตอนนี้มันมีพืชเศรษฐกิจตัวนี้ซึ่งมันมีมูลค่าเพิ่มสูงราคาแพงที่สุดในตลาดจีน ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นไม้ที่แพงที่สุดในประเทศไทยนะฮะแพงกว่าพยุงไทยเนี่ยสิบห้าเท่าเลยอ่าทั้งสองท่านครับได้มีความรู้เรื่องนี้จากจากที่ไหนครับมีใครเป็นคนแนะนำฮะ
ก็ดมเนาะ
ครับ
ดมลูกลูกเบาเพิ่นน่ะ
จากสื่อของทั้งนี่นะครับ
อ๋อเป็นลูกชายของคุณลุง
ครับ
ลูกชายคุณลุงเป็นคนดู แล้วก็ไปหาข้อมูลมา
ครับ
ว่าตัวนี้มันดีจริงมันแพงจริง
ครับ
มีบริษัทรับซื้อจริงๆแล้วบริษัทตามมาดูตามมาดูแลแน่นอนแบบนี้
ครับ ครับ
นะฮะคุณลุงมั่นใจไหมว่ามันจะมีตลาดจริง
มั่นใจครับ
มั่นใจเพราะวันนี้บริษัทมาเองนะ
ครับ ครับ
มาดูมาดูแลจริงๆนะครับท่านผู้ชมเราไม่ได้พูดไปเรื่อยๆนะฮะอันนี้คือเราส่งเสริมให้เกษตรกรไทยปลูกปลูกแล้วไม่ว่าจะโตสวยงามหรือไม่สวยงามเราก็ต้องมาดูนะครับวิธีการตัดแต่งวิธีการดูแลรักษาทำยังไงเราจะแนะนำนะฮะวันนี้ก็คือแนะนำคุณลุงเนาะ
ครับ
วิธีการใส่ปุ๋ยไม้ชนิดนี้นะครับไม่ได้เหมือนไม่ได้เหมือนต้นไม้ชนิดอื่นตัวนี้มันจะมีระบบรากลึกระบบรากลึกก็คือเราจะต้องขุดหลุมลงไปสักประมาณสี่สิบเซน แล้วก็ใช้ปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้า สิบห้าปุ๋ยสูตรเสมอเนี่ยรองก้นหลุมลงไปแล้วก็ใช้ปุ๋ยคอกเนี่ยอัดลงไปในหลุมให้มันเต็มนะครับถ้าทำวิธีการนี้ได้เนี่ยไม้จะโตเร็วมากปีหนึ่งผ่านไปเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางสามนิ้วเลยครับ เร็วมากอย่างรวดเร็วเลยแล้วก็สูงไปประมาณสัก เจ็ดแปด เมตรละ ภายในปีแรกปีเดียวแต่ถ้าเราปล่อยตามธรรมชาติแบบนี้มันจะเขาจะค่อยๆโต อาจจะโตช้าหน่อยนะครับแต่ถ้าสมมติว่า โตไป สองสาม ปีผ่านไปแล้วก็จะเริ่มโตเร็วละ ถ้าถ้ารากเขาลงไปถึงพื้นนะเพราะฉะนั้นแนะนำนะครับแนะนำว่าให้ต้องขุดหลุมนิดนึงขุดหลุมแล้วก็อัดปุ๋ยเข้าไป นะครับให้เขาเจริญเติบโตได้เร็วหน่อยนะเรื่องวัชพืชก็ดูแลวัชพืชเรื่องของแสงแดดนะครับสำคัญท่านผู้ชมปลูกกลางแจ้งอย่างเงี้ยโตเร็วแน่นอนแล้ววันนี้ที่ท่านเห็นแบบนี้ไม่สวยแบบนี้ไม่ใช่อะไรนะครับถ้าเป็นฤดูฝนเนี่ยใบเขียวปื๋อเลย
ครับ
นะใบมันเยอะกว่านี้แต่นี่มันฤดูแล้งนะครับมันจะทิ้งใบไม้ชนิดนี้นะครับจะทิ้งใบปีละหนึ่งครั้งคล้ายๆกับไม้ป่าทั่วไปเนาะคล้ายๆสัก
แน่นอน
คล้ายๆยางพารานะครับยางพาราก็ทิ้งทิ้งใบเหมือนกัน คุณลุงครับแถวนี้มีคนปลูกหลายท่านไหมหลายเจ้าไหมเยอะไหม
มีสองเจ้านะครับ
มีสองเจ้านะสองเจ้าเขาเรียกว่ารุ่นบุกเบิก
ครับหลวงเบอร์ครับ
บุกเบิกนะแล้วสวนของคุณลุงนี่โตกว่านี้ไหม
ครับตัวครับ
โตกว่านี้แต่วันนี้รถเราเข้าไม่ได้นะฮะ <laughs> วันนี้รถเราเข้าไปถ่ายทำไม่ได้นะครับเพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะห่างไกลนิดนึงถนนไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชมขับรถเก๋งมานะเข้าไม่ได้จริงๆเดี๋ยววันหลังเจอกันแน่นอนนะครับเราจะมาดูตามมาดูอีกทีนึงก็คิดว่ามันมีอนาคตเนาะบริษัทก็ตามมาดูขนาดนี้ลูกชายลูกชายนี่ทำงานที่ไหนครับ
ครับ ครับ ศึกษาอยู่บ้านครับ
อยู่บ้านคนที่ศึกษาเรื่องนี้นะ
ครับ
เอาแล้ววันนี้วันนี้ไม่ได้มาแล้ววันนี้ไม่ได้มานะครับเลยไม่ได้เจอเลยนะเจ้าเจ้าของความคิดนะความคิดในการปลูกไม้ชนิดนี้
ครับ ครับ ครับ
ก็แปลกเหมือนกันนะคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาเข้าไปดูได้ไงนะเขาไปเจอได้ไงเนาะ
ข้าไม่เจอครับ
แล้วคุณลุงเคยดูคลิปไหมของไม้ชนิดนี้
ครับไปดูครับ
อ๋อลูกลูกเอาให้ดู
ครับ
เคยเห็นตลาดไหมในในในคลิปวิดีโอพาไปดูตลาดตลาดขายไม้อะไปดูไม้เขาเยอะมากเลยนะ
ครับ
ในจีนในเวียดนามนี่ไม้เยอะมากเลยแล้วไม้เป็นไม้ตัวนี้ด้วย เขาซื้อขายกันข้างทางนี่ซื้อขายกันเป็นแบบโอ้เอาจริงๆนะเป็นล่ำเป็นสันเลย นะจริงจังมากแต่ประเทศไทยนี่มันยังไม่มีบอกเลยนะครับท่านผู้ชมในอนาคตนี่สิบปีข้างหน้ายี่สิบปีข้างหน้ามีแน่นอนนะประเทศไทยนี่ก็จะมีตลาดขายไม้ฮวงหัวลี่แบบนี้เกลื่อนเลยฮะเยอะแยะเลยเพราะว่าไม้ชนิดนี้ถือว่ามันแพงที่สุด มันเป็นไม้สกุลพยุงแต่ว่าเป็นพยุงที่แพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่ามีอนาคตแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเป็นเงินออมก้อนโตนะครับเงินออมตอนเกษียณของเกษตรกรทุกคนนะฮะเหมือนกับท่านทำประกันชีวิตอะตัวนี้เหมือนท่านทำประกันชีวิตแต่ประกันชีวิตในอีกสิบปีท่านเบิกได้เนี่ยเงินหลายล้านบาทเลยนะครับตอนนี้ถามว่าลงทุนเยอะไหมจากตรงนี้ไปถ้าปลูกติดแบบนี้แล้วแทบไม่ต้องทำอะไรท่านใส่ปุ๋ยอย่างเดียวนะครับใส่ปุ๋ยแล้วก็ดูแลเรื่องวัชพืชนิดหน่อยนะถ้าโตขึ้นมาแล้วก็ปล่อยได้เลยอันนี้ถามจริงๆปลูกยากไหม
ไม่ยากครับไม่ยาก
ปลูกลงดินแล้วมันก็ไม่ค่อยตายเนาะ
ครับไม่ตายครับ
แต่ดูดูแล้งๆเนี่ยมันจะอย่างนี้นะครับแล้งเฉยๆแต่ถ้าเข้าฤดูฝนเนี่ยใบเขียวปื้อเลยก็แล้วกันนะคุณลุงนี่ปลูกที่สวนของคุณลุงนี่สูงเท่าไหร่แล้วฮะสูงประมาณกี่เมตร
ครับ มันสองเมตรห้าสิบสามเมตรก็มีครับ
อ่าสองเมตรห้าสิบสามเมตรเนาะความสูง
ครับ
สองเมตรห้าสิบสามเมตรแล้วลำต้นใหญ่ขนาดไหนครับ
ต้นใหญ่กว่านี้ครับ
ประมาณแขนมีไหม
มันจะน้อยกว่าแขนครับ
อ๋อยังยังไม่ถึงนะฮะก็เล็กกว่าแขน
ครับ
เล็กกว่าแขนนิดนึงนะครับแต่ต่อไปมันก็โตแน่นอนแหละนะเพราะว่าหลายๆที่ที่เราตามไปดูทั่วประเทศไทยเมื่อวานผมไปเชียงรายมาไปแม่สายแม่สายนี่เขาปลูกได้ต้นขนาดนี้ครับประมาณขาเนี่ยเส้นผ่าศูนย์กลางแปดนิ้วสี่ปีสี่ปีนี่ปลูกได้โตมากนะแล้ววิธีการใส่ปุ๋ยที่ผมบอกไงไม้ชนิดนี้มันเป็นระบบรากลึก
ครับแน่นอนครับ
แล้วเวลาใส่ปุ๋ยเนี่ยถ้าเราใส่บนดินแบบนี้ไม่ค่อยได้กิน ไม่ค่อยได้กินนะฮะส่วนใหญ่หญ้ากินหมด <coughs> เราต้องขุดลงไปลึกประมาณสัก สี่สิบเซนนะครับถ้ามีเสียมใช้เสียมขุดมีจอบใช้จอบขุดหรือว่าถ้ามีเครื่องเจาะก็ใช้เครื่องเจาะนะอันนี้ได้ผลแน่นอน
ถ้ายังรอบสองก็คุ้นลึกเลยครับ
นะฮะหมายความว่า
รอบที่สองรอบอย่างกับเดียวนี่ครับเขาใส่ใส่ ปุ๋ยลงไป
ใส่ปุ๋ยก็เจาะหลุมลงไปนะครับเอาเอาลึกๆว่าเลยลึกๆประมาณสักสี่สิบเซน
ครับ
ก็ใส่ปุ๋ยเข้าไปปุ๋ยสูตรเสมอนะสิบห้า สิบห้า สิบห้าเนี่ยแหละแล้วก็ไม่ต้องไปกลบดินนะไม่ต้องถมดิน เอาใช้ปุ๋ยคอกไปหาปุ๋ยคอกมาขี้วัวขี้ควายขี้ไก่ได้หมดนะขี้หมูได้หมดเอามายัดยัดเข้าไปในหลุมอะให้เต็มหลุม แล้วก็ไม่ต้องใช้นั่นนะไม่ไม่ต้องใช้ดินมากบ ไว้ตรงนั้นแหละเพราะว่าเดี๋ยวถ้ามีฝนตกลงมาหรือมีหมอกตอนเช้าเนี่ยมันจะชุ่มอยู่ตรงนั้นแหละ ดินมันจะชุ่มแล้วต้นไม้สามารถกินปุ๋ยได้ตลอดเวลานะครับถ้ารากเขาเดินมาตรงที่ปุ๋ยเนี่ย มันจะรากจะมาวนอยู่ที่ปุ๋ยนี่แหละกินทั้งปีนะครับแล้วเขาก็เลยเจริญเติบโตเร็วอันนี้มันเป็นเทคนิคนะครับวันนี้เรามาแนะนำเทคนิคดีๆไอ้เรื่องของหนอนแมลงเจาะมีไหมฮะ
มีครับมีมีบางครับมีพอพอหลาย
แต่ก็ไม่เยอะเนาะ
ครับ
แสดงว่าช่วงแถวนี้นะครับแถวนี้ยังไม่ค่อยร้ายแรงนะไม่มีอะไรก็ถือว่าสุดยอดนะฮะอันนี้อยากถามคุณลุงครับสัมภาษณ์คุณลุงว่าตัวนี้ตามทัศนคติตามความคิดของคุณลุงจากประสบการณ์ของคนที่ปลูกมาเนี่ยตัวนี้น่าปลูกไหม
ครับหน้าปลูกครับ หน้าปลูก
มีอนาคตไหม
ครับมีนะครับ
น่าน่าจะเนาะ
อืม
น่าจะเอาเพราะมันแพงไง
น่าจะ ครับ
ถ้าไม้ที่ปลูกไม้ราคาแพงเนี่ยยังไงมันก็ต้องมีอนาคต
ครับ
ขออย่างเดียวให้มันโตนะฮะ
มัน
ผมจะบอกบอกคุณลุงอย่างนี้นะว่าคนจีนนะคนเวียดนามเนี่ยติดต่อบริษัทหงมู่มาเยอะมากตอนเนี้ยเขาถามว่ามีไม้หรือยังตอนนี้มีวันนี้ก็ซื้อวันนี้ มีพรุ่งนี้ก็ซื้อพรุ่งนี้เอาจริงๆมีไม้ซื้อซื้อเลยนะเนี่ยไม้ไม้ที่มันแบบขนาดตลาดนี่ก็คือไม้อายุสิบปีนะครับเป็นขนาดตลาดที่เขาซื้อขายกัน
ครับ
สิบปีไม่นานเนาะ แป๊บเดียวนะครับสิบปีสุดท้ายอยากให้คุณคุณพี่ฝากถึงเกษตรกรทางบ้านครับสำหรับไม้ตัวนี้น่าปลูกไหมน่าสนใจไหม
ครับก็ขออัน แนะนำเนาะถ้าว่าไผมีอัน
ที่ว่างที่สวนเนาะ
ที่ว่างที่สวน ที่ปล่อยรกร้างอะเอาตัวนี้ไปปลูกเลยครับ
แน่นอนจะได้กระตึงโอเคแน่นอน
ครับ
นะปลูกของแพงจะได้ก็ดีนะครับท่านผู้ชมปลูกของแพงคือสุดยอดละถ้าปลูกของถูกเนี่ยบ่ฮู้จะไปขายไหนปลูกใหญ่ขึ้นมานะครับถึงไปขายได้ก็ราคามันตกต่ำเนาะ
มัน
มันมันมันบ่คุ้มเหนื่อยเขาเหนื่อยขนาดนั้นปลูกเหมือนผมเคยปลูก
อันนี้อันนี้เขาปลูกทางเดียวเนาะ
ปลูกซัก อันนี้ปลูกครั้งเดียวครับดูแลแบบดูแลให้ทั่วถึงดูแลให้ดีเอาให้ใหญ่เลยที่ผมบอกคุณลุงนะว่า ผมเคยไปดูผมไปดูเองนะแล้วก็ถ่ายคลิปมาให้ดูแล้ว
ครับ
อยู่ในประเทศเวียดนามนะต้นอายุสิบแปดปีตัวเนี้ยต้นละสองล้านบาท
โอ้โห
ต้นเดียว
ต้นเดียวนะ
ไม่ต้นเดียว
ครับ
ก็ยังว่าในเมืองไทยนี่มันมีมันมีต้นอะไรอย่างที่มันราคาถึงล้านบาทเนี่ย
มีเนาะ
อืม
ห้าหกสิบปีเป็นร้อยปียังบ่ถึงต้นละล้านยังบ่ถึงเลยแต่ว่าตัวนี้มันแพงเพราะว่ามันสายพันธุ์ของมันมันแพงแต่ มันเป็นเหม็นเป็นไม้สกุลพยุงอ่ะ
ครับ
ที่เขาเห็นในข่าวที่เขาลักลอบตัดนั่นไง
ครับ รัฐพยุงเนี่ย
อันนั้นมันพยุงไทย
ครับ
แต่ตัวนี้มันแพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่าเพราะฉะนั้นโอ้จบเลย นะครับจบเลย อ่าขออนุญาตพูดภาษาเหนือนิดนึงนะครับ <laughs> พูดภาษาเหนือนิดนึงอ่าก็เมื่อกี้เราพูดถึงนะกับคุณลุงเนี่ยพูดถึงไม้สกุลพยุงนะไม้พยุงที่แพงที่สุดนะไม้พยุงที่แพงที่สุด ในในตลาดจีนก็คือตัวนี้นี่เองนะครับแพงกว่าพยุงไทยสิบห้าเท่าเพราะฉะนั้นใครไม่ปลูกรีบปลูกนะฮะใครที่ยังไม่ไม่ได้มีตรงนี้ก็คือไม่ได้มีสินทรัพย์นะฮะสิบปีข้างหน้าเนี่ยเงินออมก้อนโตแล้วถึงสิบปีถ้ายังไม่ตัดขายนะครับยิ่งแพงกว่าเดิม
ครับ
ยิ่งนานยิ่งแพงถ้าราคามันไม่ถูกใจมันยังไม่เล้าใจนะเอาทิ้งไว้ก่อนทิ้งไว้ก่อนยิ่งทิ้งไว้ยิ่งแพงนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นทางเลือกใหม่ๆให้เกษตรกรนะฮะทางเลือกใหม่ทางเลือกดีๆให้เกษตรกรไทยไม่ว่าท่านจะอยู่ภูมิภาคไหนสามารถปลูกได้วันนี้นะครับเราพาท่านผู้ชมมาที่อำเภอแม่ใจจังหวัดพะเยานะเราอยู่กับความจริงท่านผู้ชมนี่คือต้นไม้จริงๆนี่เกษตรกรผู้ปลูกของจริงทั้งหมดนะของเรานี่ไม่มีข้อมูลที่ยกเมฆมานะครับบริษัทหงมู่ไทยแลนด์เนี่ยเราอยู่กับความจริงทั้งหมดสวยก็ว่าสวยไม่สวยก็ว่าไม่สวยไม่สวยแต่ทำยังไงให้มันสวยเราก็ไปแนะนำกันนะบางทีก็มันเป็น มันเป็นข้อมูลใหม่มันเป็นพืชชนิดใหม่ก็ไม่มีใครรู้นะครับในประเทศไทยก็แลกเปลี่ยนกันแบบนี้สำหรับวันนี้ขอบคุณนะครับทั้งสองท่านที่กรุณา
ครับครับครับ
ให้เรามาถ่ายทำรายการตรงนี้ถือว่าสุดยอดจริงๆเดี๋ยวร่ำรวยไปด้วยกันนะรับรองว่าได้เงินแน่นอนตัวนี้แล้วเงินล้านมาถึงแน่นอนนะการที่หาเงินล้านเนี่ยถ้าปลูกอย่างอื่นปลูกเกือบเป็นเกือบตายนี่เงินล้านนี่มันหายากนะ
ครับ อยากครับ
แต่ถ้าเป็นตัวนี้เงินล้านเนี่ยมันทำได้ในทางปฏิบัติถ้าถ้ามันไม่แพงจริงเขาไม่ลักลอบตัดนะลุงเนาะ
แต่
เขาลักลอบตัดเพราะมันแพงนั่นแหละนะอยู่ในป่าโดนจับมาแล้วบางคนนะโดนจับมาแล้วออกจากคุกมาไปตัดอีกเพราะอะไรครับเพราะมันได้ตังค์เยอะนะฮะอ่าติดคุกก็ไม่กลัวนะฮะและเราปลูกตัวนี้ไม่ต้องติดคุกเพราะว่าตัวนี้มันเป็นก้าไม้ที่มันถูกต้องตามกฎหมายนะครับลูกชายก็รู้เนาะตัวนี้มีมีใบรับรองสายพันธุ์เนาะ
ครับ ครับมีแล้วครับ
นั่นน่ะตัวนั้นน่ะสำคัญคุณลุงตัดที่ไหนขุดที่ไหนไปขายที่ไหนมีเอกสารไม่ติดคุกแน่นอนนะสำหรับวันนี้ขอบคุณท่านผู้ชมทางบ้านที่กรุณาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ